เราทำมาเนี่ยมันเพียงพอต่อการเป็นเศษดินปลายเล็บหรือเปล่า ว่าจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกหรือได้ไปเป็นเทวดา นะ ชีวิตเราใกล้ความตายและเริ่มมีความเสี่ยงแล้ว นะ เราต้องหันมามองแล้วว่า เรากำลังแก่เจ็บตายและความตายนี่ไม่รอไม่รอแก่นะเด็กก็ตายได้ กลางคนก็ตายได้ตายได้ตลอด เย็นนี้พรุ่งนี้อาจจะตายก็เป็นไปได้ตลอดเวลา พระองค์จึงตรัสว่าอย่าประมาท นะไม่ให้พวกเราประมาทต่อความแก่เจ็บตาย นะ เพื่อให้เรารู้ว่า สิ่งเหล่านี้เป็นธาตุตามธรรมชาติ นะเป็นธาตุตามธรรมชาติ ไม่ได้มีดีมีเลวอะไรไม่ได้เป็นของใคร เกิดดับอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ชีวิต นะ เราทั้งหลายกำลังเข้าใจผิดว่าจิตเป็นเราร่างกายเป็นเรา แต่ถ้าโยมปล่อยวางได้ โยมหลุดพ้น ปัญหาทำไมต้องหลุดพ้น เพราะว่าถ้าไม่หลุดพ้นโยมต้องเกิดอีก และปัญหาเกิดอีกคืออะไร ต้องแก่เจ็บตายอีกแก่เจ็บตายอีกถ้าเป็นเทวดาตลอดมนุษย์ตลอดก็คงไม่มีปัญหา แต่ต้องไปผ่านนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเพราะยังเป็นปุถุชน ยังไม่เป็นอริยะ ต้องผ่านสามคติข้างล่างแน่นอน นี่แหละคือปัญหาว่าทำไมต้องเป็นอริยะ ทำไมจะต้องรู้อริยสัจสี่ นะ ความเกิดแก่เจ็บตาย